สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ครับวิธีการเปิดแอร์ยังไงครับ ให้ประหยัดไฟมากที่สุดนะครับ ก็วิธีนี้ได้ผลแน่นอนนะครับ เพราะปกติแล้วค่าไฟ ตกเดือนหนึ่งครับที่บ้านก็ประมาณ 1,500 1,600 นะครับ แต่ว่าเมื่อมาทำ วิธี 3 วิธีนี้นะครับ จาก 1,500 1,600 ก็เหลือประมาณ 1,100 1,000 เท่านั้นนะครับ ก็คือ นะครับวิธีแรกนะครับ เราก็จะเปิดแอร์แค่ 27 องศานะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนก็จะมีผู้ออกมาบอกว่าให้เราปรับ 25 องศานะครับถ้าปรับ 25 องศานะครับ เย็นเกินไปนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับ คือให้ปรับแค่ 27 องศานะครับ แล้ว แอร์เราก็จะทำงานไม่หนักนะครับ แล้วก็จะไม่กินไฟมากนะครับนี่ครับ ก็ปรับแค่ 27 องศานะครับ วิธีที่ 2 นะครับ นี่ครับ ถ้าเรา จะประหยัดไปกว่านั้นครับ เปิด 28 องศานะครับ 28 ถึง 30 องศานะครับ ก็จะทำให้ แอร์เรายิ่งทำงานไม่หนักนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิด 28 ถึง 30 องศาครับ เราต้องเปิดพัดลมไปด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าเราเปิด 28 องศาหรือ 30 องศานะครับ เราก็เปิดพัดลมช่วยไปด้วยนะครับ เพราะว่าพัดลมนะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับ 1 ปีนะครับ ก็จะประมาณ 600 ถึง 700 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ต่างจากแอร์นะครับ ที่ว่าค่าเฉลี่ย 1 ปีครับ เป็นหมื่นนะครับ ค่าแอร์นะครับ แล้วก็วิธีที่ 3 นะครับ เมื่อ เรา ก่อนที่จะเปิดแอร์นะครับ เราต้องเปิดหน้าต่างครับ เพื่อระบายอากาศ นะครับ เพราะว่า ความร้อนนะครับ เขาก็จะสะสมอยู่กับผนังปูนนะครับ แบบนี้นะครับ สะสมตอนกลางวันนะครับเขาจะร้อนนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดแอร์นะครับ เราก็เปิดหน้าต่างไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วแอร์เราจะไม่ทำงานหนักนะครับ นี่ครับก็คือเคล็ดลับเปิดแอร์ ยังไงนะครับ ไม่ให้เสียค่าไฟเยอะนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ